เรื่องเล่าประสบการณ์หลอน เรื่องผีเด็กในโรงแรม เหตุการณ์ในเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เคยมีการเล่าต่อๆกันมานานหลายปีแล้ว โดยเรื่องเล่าเรื่องผีเด็กในโรงแรมมีอยู่ว่า ในตอนนั้น ฉันและพี่ๆที่ทำงานรวมกันทั้งหมด7 คน ได้ไปทำงานร่วมกันที่ภูเก็ต และพวกเราจะต้องเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งฉันได้นอนร่วมห้องกับพี่ผู้หญิงอีก2 คน ส่วนพวกพี่ผู้ชายอีก3 คนก็นอนด้วยกันที่ห้องด้านขวา และห้องพักของหัวหน้าพวกเราจะอยู่ที่ห้องทางด้านซ้าย การทำงานทุกอย่างผ่านไปด้วยดีและราบรื่น จนกระทั่งคืนที่หนึ่งของการพักผ่อน ก็ได้ผ่านพ้นไป ช่วงเช้า พวกเราทั้งหมด7 คนจะไปรับประทานอาหารเช้ากันที่ห้องอาหารของโรงแรม แต่สีหน้าของพวกพี่ๆเขาดูหมองคล้ำมาก ราวกับว่าอ่อนเพลีย สภาพคล้ายคนอดนอน ฉันเข้าใจเอาเองว่า พวกเขาคงแอบไปเที่ยวกลางคืนกันมาเป็นแน่ จึงไม่ได้ถามไถ่อะไร อีกทั้งพวกพี่ๆก็ไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย หลังอาหารเช้ามื้อนั้น พวกเราก็แยกย้ายกันไปทำงานต่อตามหน้าที่ของแต่ละคน ความผิดสังเกตเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้จะเลิกงาน พวกพี่ผู้ชายเริ่มมีอาการอิดออดไม่อยากกลับที่พัก ทั้งที่พวกพี่เขาแต่ละคนนั้นดูง่วงนอน อ่อนเพลียและอิดโรยกันมากแท้ๆ ด้วยความสงสัยตามประสาผู้หญิง จึงได้ซักไซ้ถามไปมาอยู่นาน กว่าที่จะเค้นคำตอบจากปากพวกพี่ๆออกมาได้ แล้วพวกเราก็ได้ความว่า พวกพี่ๆผู้ชายเจอผีเด็กออกมาเล่นด้วยทั้งคืน ใครที่ตกใจกลัวแล้วเอาผ้าห่มคลุมโปงไว้ ผีเด็กก็จะดึงกระชากผ้าห่มออกอยู่แบบนั้นเรื่อยไป และผีเด็กน้อยก็ยังวิ่งซุกซนไปมาอยู่ภายในห้องอย่างสนุกสนาน แต่กลับไม่มีพี่ผู้ชายคนไหนสักคนที่จะรู้สึกสนุกสนานตามไปด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้พวกเขาต้องอยู่ในอาการหวาดกลัวและผวา แต่แล้วก็มีคนที่ใจกล้ากว่าเพื่อน เอ่ยปากเสียงดังที่แฝงไปด้วยอารมณ์ที่ทั้งกล้าทั้งกลัวว่า ไม่เล่น จะนอนแล้ว เพียงเท่านั้นเอง ผีเด็กตนนั้นก็หยุดนิ่ง และยอมปล่อยให้พวกเขานอนกันแต่โดยดี พวกพี่ๆตกลงกันเอาไว้ว่าไม่อยากเล่าถึงเหตุการณ์นี้ให้พวกน้องผู้หญิงฟังเพราะไม่อยากให้พวกเราต้องตกใจกลัวกันยิ่งห้องของพวกเราทั้งหมดนั้นเรียงติดกันอยู่แค่นี้เองด้วย น่าแปลกที่ห้องของพวกฉันกลับไม่มีใครเจออะไรเลยแต่ห้องของหัวหน้าที่อยู่ถัดกันไปอีกด้านนั้นกลับต้องเจอเหตุการณ์ทำนองนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นอาจเป็นเพราะก่อนนอนฉันจะต้องสวดมนต์ทุกครั้งแล้วยังทำการแผ่เมตตาและขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นั้น เมื่อคิดได้ดังนั้นก็รู้สึกโล่งใจ แต่แล้วในวันถัดมาฉันต้องเอาข้อมูลของงานลงเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งอยู่ในห้องของพวกพี่ผู้ชาย ฉันและพวกพี่ๆก็นั่งรวมกันอยู่ในห้องทำงานนั้นโดยทุกคนจะนั่งไปทางด้านซ้ายมือของฉัน แต่ในระหว่างที่ฉันกำลังก้มหน้าก้มตากับงานข้อมูลมากมายที่อยู่ตรงหน้าจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีใครเอาหน้าขึ้นมาเกยทับอยู่บนหัวไหล่ทางด้านขวาจนฉันรู้สึกเหมือนว่าแก้มแทบจะชนกันอยู่แล้วฉันสะดุ้งตกใจจึงหันกลับไปดูทีแรกคิดว่าพวกพี่ๆคงแกล้งเล่น แต่ปรากฏว่าทุกคนยังนั่งคุยงานกันอยู่ที่เดิม ด้วยความสงสัยคาใจฉันจึงเดินเข้าไปถามกับพวกพี่ๆว่าใครกันที่เป็นคนแกล้งฉัน แต่คำถามของฉันนั้นทำเอาทุกคนที่กำลังคุยงานกันอย่างจริงจังเคร่งเครียดพากันงุนงง ทุกคนยืนยันหนักแน่นเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีใครเลยสักคนที่เดินไปทางโต๊ะทำงานของฉัน คำตอบที่หนักแน่นของทุกคนก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ฉันต้องร้องขอพี่อีกคนหนึ่งให้ช่วยมานั่งเป็นเพื่อนที่โต๊ะทำงานของฉันทันที แต่เรื่องราวกลับยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ ในวันรุ่งขึ้นทุกคนก็เจอกับเหตุการณ์ของเด็กผีที่เข้ามาขอเล่นด้วย แรกๆทุกคนกลัวกันมากแต่หลังจากนั้นก็กลัวจนเลิกกลัวเพราะต่างคนต่างเหนื่อยล้ามาจากการทำงานหนักทั้งวัน วันหนึ่งฉันและพี่ผู้หญิงที่อยู่ห้องเดียวกันอีกคนยังไม่ได้ออกไปที่ทำงานเพราะต้องเคลียร์งานกันอยู่ในห้องพัก จนเมื่องานเสร็จเรียบร้อยเตรียมจะนำออกไปส่งก็เดินออกมานอกห้องและล็อกประตูห้องตามปกติแต่ห้องข้างๆของพวกพี่ๆนั้นประตูห้องกลับถูกเปิดอ้าทิ้งเอาไว้ ความคิดแรกของฉันคือก่อนออกไปทำงานพวกเขาคงรีบร้อนจนลืมปิดประตู ฉันกำลังจะไปปิดประตูห้องให้พวกพี่ๆ แต่พวกพี่ผู้ชายก็เดินออกมาจากลิฟต์พอดี ทันทีที่เห็นหน้า ฉันก็ตำหนิเขาว่านี่รีบร้อนจนถึงขนาดไม่ได้ปิดประตูห้องพักกันเลย ของมีค่าก็มีอยู่เยอะแยะ ทำไมถึงไม่รอบคอบ พวกเขาก็รีบเถียงสวนกลับมาทันที และยืนยันว่าก่อนออกไปทำงาน ห้องพักถูกปิดล็อกเรียบร้อยแน่นอน เสียงพี่ผู้ชายคนหนึ่งก็พูดลอยๆขึ้นมาว่า น้องเขาคงมาเปิดให้ เพราะเมื่อวานเขาก็เห็นเหมือนกันว่า น้องมาเปิดประตูรอตอนที่พวกเขากลับมา หลังจากที่ได้ฟังคำนี้ พวกเราทุกคนก็รีบชวนกันลงมาข้างล่างทันที 4 วันในภูเก็ตผ่านไปอย่างร้อนร้อนหนาวหนาว ในที่สุดงานก็สำเร็จลุล่วง และถึงเวลาที่จะได้กลับกรุงเทพกันสักที ฉันรู้สึกดีใจมาก เพราะทุกคืนต้องพยายามข่มตานอนด้วยความรู้สึกกลัว แม้จะได้เจอกับเหตุการณ์แปลกๆบ้าง แต่ก็ยังรู้สึกดีที่ไม่เคยได้เห็นกันแบบจะๆช่วงวันที่พวกเรามาพักที่นี่ ทุกคนต่างก็ยุ่งวุ่นวายกับงานเร่งด่วนที่กองอยู่ตรงหน้า ทำให้ไม่ได้มีเวลาพูดคุยกับใครมากนัก แต่ก่อนจะเดินทางกลับด้วยความสงสัยของฉัน จึงได้ถามตรงๆกับแม่บ้านที่โรงแรมนี้ ถึงเรื่องราวที่พวกเราทุกคนได้เจอ แม่บ้านซึ่งเห็นว่าพวกเรากำลังจะกลับกันอยู่แล้ว จึงได้กระซิบบอกให้ฟังว่า โรงแรมแห่งนี้ ครั้งหนึ่งเคยมีนักท่องเที่ยวที่เป็นเด็กได้มาเสียชีวิตลงที่นี่ จากนั้นเขาก็ไม่ไปไหนอีกเลย วิญญาณของเด็กคนนี้ก็ยังคงวนเวียนคอยชักชวนให้แขกที่มาพักไปเล่นกับเขา เหตุการณ์เช่นนี้ได้เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มานานแล้ว ระหว่างเดินทางกลับ พวกเราคุยกันว่า ถ้าต้องมาทำงานที่นี่อีกครั้ง ที่พักของพวกเราในครั้งหน้า คงจะไม่ใช่ที่นี่ อย่างแน่นอน